สวัสดีค่ะ พวกพี่ชั้นปีที่ สาม นะคะ กลุ่มที่ หนึ่ง ในรายวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่ สอง วันนี้พวกพี่จะมาสอนและสาธิตการ CPR ให้น้องๆทุกคนได้ดูค่ะ และวันนี้พวกพี่จะให้น้องๆทุกคนได้ลองทำด้วยนะคะ ซึ่งการ CPR เป็นการช่วยฟื้นชีพขั้นพื้นฐานนะคะ และวันนี้ถ้าหากพวกพี่พูดเร็วเกินไปหรือน้องๆไม่เข้าใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ และตอนสุดท้ายนะคะ พวกพี่จะมีแบบประเมินให้น้องๆให้น้องๆทุกคนได้ทำด้วยค่ะ
ความหมายและความสำคัญของ CPR นะคะ CPR ย่อมาจาก Cardiopulmonary Resuscitation ค่ะ หมายถึงการช่วยฟื้นคืนชีพให้ปอดและหัวใจกลับมาทำงานหลังจากที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้ว ซึ่งช่วงเวลาที่สำคัญมากที่สุดคือช่วงเวลา สี่ นาทีแรกค่ะ เพราะว่าถ้าเกินนี้นะคะ สมองจะเริ่มขาดออกซิเจน และโอกาสในการรอดชีวิตจะลดน้อยลง ดังนั้นนะคะ ยิ่งเรา CPR เร็วมากเท่าไหร่นะคะ เริ่ม CPR เร็วมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตมากขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนการ CPR นะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องทำการตรวจดูสถานที่นะคะว่าเป็นอันตรายต่อผู้ช่วยเหลือหรือไม่ค่ะสองนะคะ เราจะทำการเรียกสติผู้ป่วยนะคะ โดยเราจะทำการแตะที่ไหล่ผู้ป่วยแล้วเรียกคุณคะคุณคะ
คุณครับ คุณครับ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการเรียกโทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า แล้วก็นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยค่ะ ถ้าในกรณีที่มีผู้ช่วยเหลืออยู่ข้างๆ แนะนำให้ผู้ช่วยเหลือเป็นคนโทรค่ะ สี่นะคะ เราจะทำการจับชีพจรบริเวณคาโรทิดนะคะ แล้วก็ตรวจสอบการหายใจโดยเราจะมองที่หน้าอกของผู้ป่วยนะคะ ว่ามีการขยับขึ้นลงไหมค่ะ โดยจะไม่เกิน สิบ วินาทีค่ะ
ค่ะห้านะคะ การกดหน้าอกนะคะ เราจะวัดที่บริเวณหัวนมนะคะ หรือว่า nipple line นะคะ หรือว่าสังเกตค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้มือส้นมือนะคะ วางที่บริเวณกึ่งกลางหน้าอกค่ะ และมืออีกข้างทับซ้อนกันนะคะ แขนเหยียดตรงค่ะ กดลึกประมาณ ห้าเซนติเมตรนะคะ กดเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีค่ะ ค่ะ ในกรณีที่มีผู้ช่วยอยู่นะคะ เราจะเปิดทางเดินหายใจนะคะ ก็คือท่า Head Tilt นะคะ ในผู้ป่วยที่ไม่มีการบาดเจ็บที่ศีรษะและคอนะคะ เราจะใช้มือวางที่บริเวณหน้าผากค่ะ จากนั้นเงยศีรษะขึ้นเล็กน้อยค่ะ และจับและใช้มือนะคะ วางที่คางแล้วก็เงยคางขึ้นค่ะ จอทัศน์นะคะ จะเป็นการเปิดทางเดินหายใจในผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บที่ศีรษะและคอนะคะ เราจะใช้มือทั้งสองข้างนะคะ จับที่บริเวณขากรรไกรและยกขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ช่วยหายใจค่ะ เราจะใช้ สามสิบต่อสอง นะคะ ก็คือกดหน้าอก สามสิบ ครั้งนะคะ แล้วก็ช่วยหายใจ สอง ครั้งค่ะ เราจะใช้มือวางที่บริเวณหน้าผากนะคะ จากนั้นเง เงยหน้าเงยหน้าขึ้นค่ะ แล้วใช้มือเชยที่คางแล้วช่วยหายใจค่ะ การช่วยหายใจนะคะ เราจะช่วยในผู้ป่วยที่สนิทกันค่ะ ไม่แนะนำในคนที่ไม่สนิทกันนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการ CPR ไปจนกว่าหน่วยกู้ชีพจะมาค่ะ
น้องๆ คนไหนอยากลองทำไหมคะ สอง สองคน ไม่ มาเลยสองคนต่อหุ่นหนึ่งตัว เอาข้างไหน เอาข้างที่เรา เอาสองคน มา มานั่งตรงนี้เขาอยาก
นะคะ การ CPR อาจเป็นสิ่งเดียวที่สามารถยื้อชีวิตของผู้ป่วยได้ การฝึกที่ถูกต้องและมั่นใจจะทำให้เราไม่เสียเวลาในสถานการณ์จริงนะคะ ดังนั้นขอให้น้องๆทุกคนนะคะ กลับไปฝึก และหากมีโอกาสเข้าร่วมการรับ เข้าร่วมการอบรมจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ จะยิ่งทำให้เรามีความมั่นใจและมีทักษะเพิ่มมากขึ้นได้ค่ะ ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่มาในวันนี้ค่ะ หากมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ